Showcase Your Imagination จากตำนานสู่มูลค่าทางเศรษฐกิจ นิทรรศการที่ปลุกตำนานผีไทยให้มีชีวิตอีกครั้งผ่านการออกแบบและจินตนาการของคนรุ่นใหม่ สู่การต่อยอด เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่มีมูลค่าในเศรษฐกิจยุคใหม่ บริษัท Signature Marketing and Technology จำกัด ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และไอคอนสยามเปิดพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจผ่านนิทรรศการสุดสร้างสรรค์ Showcase Your Imagination จากตำนานสู่มูลค่าทางเศรษฐกิจ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณ Walkway ชั้น M ไอคอนสยาม ซึ่งเป็นการจัดแสดงผลงานของเยาวชน และนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่ จากการประกวดออกแบบคาแรคเตอร์และสินค้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก ตำนานผีไทย อันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Unleashing the Art of Thai Ghosts วิญญาณแห่งศิลป์ ตำนานท้องถิ่นผีไทย นิทรรศการครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการนำตำนานความเชื่อเรื่องผีไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย อาทิคาแรคเตอร์ไซ อาร์ตทอย สินค้าแฟชั่น ของที่ระลึกจากท้องถิ่นเจ้าของตำนาน รวมถึงแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในระดับชุมชน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน ภายในงานวันที่ 18 มิถุนายน ได้รับเกียรติจากนางสาวลิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธี โดยมีนางสาวกฤตราภรณ์ โพสี ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม ด้านการออกแบบสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ และนายอนนท์ อรรถวิบูลย์ ผู้บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทไอคอนสยามจำกัด รวมถึงผู้แทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเยาวชน ที่สร้างสรรค์ผลงานเข้าร่วมอย่างคับคั่ง นิทรรศการประกอบด้วยผลงานของผู้ชนะจากกิจกรรมการประกวด Spirit of Art Thai Ghost Creator ศิลปะไม่ตายท้าทายไอเดียหลอน ซึ่งเปิดรับผลงานจากทั่วประเทศกว่า 200 ผลงานและผ่านการคัดเลือก เหลือเพียง 10 ผลงานสุดท้าย ซึ่งเป็นผลงานออกแบบคาแรคเตอร์ที่นำตำนานผีไทยอย่างเสือสมิง แม่ย่านางรักยม ผีตาโขน ผีจักระ ผีมด ผีเม็ง และแมงสี่หูห้าตาที่ได้รับโอกาสในการพัฒนาต่อยอดจากต้นแบบสู่สินค้าจริง และนำมาจัดแสดงในครั้งนี้ ไฮไลท์สำคัญภายในงานคือกิจกรรม Business Matching ซึ่งเปิดโอกาสให้เจ้าของผลงานได้พูดคุยกับผู้ประกอบการนักลงทุน และแบรนด์สินค้าเพื่อหาแนวทางการต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ และเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์เหล่านี้เข้ากับตลาดจริง โดยได้รับความสนใจจากบริษัทอาทิ Elephant Studio มิทสตูดิโอ จัมโบจัมส์ JP Toy สยามพิวัตร CHIC Garden Bank Corporation KTC และ Friday Trip เข้าร่วมงาน นอกจากนี้ทั้ง 10 ผลงานที่จัดแสดงในครั้งนี้ยังเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปจัดแสดงณประเทศญี่ปุ่น ในโอกาสต่อไปเพื่อเผยแพร่เสน่ห์ของผีไทยสู่สายตานานาชาติ ทั้งนี้การจัดงานนิทรรศการณไอคอนสยาม ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านศิลปวัฒนธรรม และไลฟ์สไตล์ระดับโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการส่งเสริมศิลปินนักออกแบบไทย ให้สามารถใช้ต้นทุนวัฒนธรรมมาพัฒนาเป็นพลังสร้างสรรค์ที่จับต้องได้และส่งเสริมให้ศิลปินไทยสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล นิทรรศการเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 27 มิถุนายน 2568 เวลา 10 ถึง 22 นาฬิกา โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และติดตามข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆ ได้ที่ Facebook Page Unleashing the Art of Thai Ghosts.